ทำอย่างไรจะแก้ทุกข์ได้ ก็ต้องรู้จักทุกข์ ถึง จะแก้ทุกข์ได้ ถ้าเราไม่รู้จักอะไรเนี่ยเราก็อยู่กับอันนั้นไม่ได้ จะคบคนไหนก็ต้องรู้นิสัยคนนั้น เราต้องการออกจากทุกข์ เราก็ต้องรู้ทุกข์ นี่มันอยู่แค่นี้ แต่พูดเนี่ยมันง่ายแต่ทำมันยาก ก็คือเราจะต้องรู้ทุกข์ ทุกข์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีเหตุ มันมาจากอะไร แต่ละคนเนี่ย มาจากอะไร มันถึงทุกข์ เพราะทุกข์เนี่ยมันเป็นเรื่องของใจ เรื่องของใจที่มันถูกบีบคั้นมา ให้เกิดเวทนาความทุกข์ขึ้นมาเนี่ย มันไม่ใช่เกิดจากกายไอ้กายมันเป็นธรรมชาติเป็นกรรมเก่าเกิดมาแล้วก็เป็นอย่างนั้นเป็นไปตามเรื่องมันก็ผ่อนคลายกันไป พวกเราเบาบางกันไป แต่เรื่องใจที่มันถูกบีบคั้นอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันทุกข์ เนี่ยมันจะต้องแก้ยังไง ก็แก้ไขโดย รู้จักอริยสัจสี่ อริยสัจสี่นั่นแหละ จะเป็นตัวแก้ทุกข์ได้แต่เราต้องรู้จักอริยสัจ เพราะเราจะจะไปหาทุกข์อ่าไปทุกข์แล้วเพื่อให้พ้นทุกข์ ไปอยู่กับทุกข์เพื่อให้พ้นทุกข์เนี่ย อ่าทำไมถึงว่างั้นล่ะเอ้า ถ้าเราอยู่กับอะไรเราจะคุ้นเราจะชินเราจะรู้จักอันนั้นเนี่ยพอรู้จักก็จะแก้ไข อันนั้นได้ แต่ทุกวันนี้เราทำตรงข้าม เราออกเราอยาก จะแก้ทุกข์แต่เราไปอยู่ในห้องแอร์ ไปอ่านหนังสือไปอ่านตำราเอาแล้วก็บอกว่าเข้าใจแล้วแล้ว รู้แล้ว อันนั้นมันเป็นเรื่องของขันธ์ห้าความเข้าใจนั้นน่ะธรรมะน่ะมันเข้าใจไม่ได้มัน เข้าใจไม่ได้เลย ธรรมะน่ะ มันไปตีความหมายหรือไปให้ค่าให้ความหมายน่ะไม่ได้ เออมันรู้อย่างเดียว รู้น่ะไม่มีความหมาย เออถ้ามีความหมายขึ้นมาเมื่อไหร่เป็นความคิด มันเผชิญขนาดนั้นน่ะมันต้องรู้ขนาดนั้นเท่านั้น เนี่ยอย่างเงี้ยเราต้องรู้อย่างนี้ ซึ่งเราจะต้องรู้อริยสัจเราจะต้องรู้อริยสัจ ว่ามัน มันมันเกิดจากตรงนี้ทุกข์เนี่ย ทุกข์เนี่ยคือมันเป็นผลผลที่เกิดมาจากเหตุ เหตุก็คือสมุทัยสมุทัย สมุทัยเนี่ยก็คือ เอ่อ ความคิด ความคิดที่มัน มันมีโลภโกรธหลง อยู่มาก อยู่มากแล้วมันบีบบีบ เค้นไปบีบคั้นไป กลายเป็นปฏิจจสมุปบาท หมุนไป จนเกิดเกิดมาเป็นทุกข์เนี่ย นะในสมุทัยเนี่ย สมุทัยเนี่ยคือคือเหตุตัวเหตุเนี่ย มันก็เกิดมาจากความคิดตัวเริ่มแรกมันเนี่ย มันคิดมันก็เพราะเพราะว่ามันมีการสัมผัสการสัมผัส อ่าเพราะมันมีตัวเนี่ยมีตัวมีรูปเนี่ยแล้วก็มีการสัมผัส อ่าทางรูปก็ดีทางอายตนะทั้งหกก็ดีทาง ใจก็ดี ส่วนมากใจนี่แหละมันสัมผัสดีนักแล เช่นสัญญาไปจำอะไรมาได้มันก็สัมผัสอยู่งั้นอ่ะมันไม่ยอมปล่อย เพราะมันมันยังไม่ฝึกมันปล่อยไม่ได้ จะบอกว่าให้ปล่อยวางปล่อยวางมันปล่อยไม่ได้นั่นมันคำพูด แต่ของจริงน่ะมันต้องปฏิบัติมันปล่อยของมันเองมันหลุดของมันเอง นั่นน่ะรอบมันถึงที่หลวงพ่อบอกว่ารอบให้รอบมันถึงแล้วมันถึงจะหลุด รอบมันถึงก็ต้องปฏิบัติไม่ใช่ไปนั่งคิดนั่งอ่าน อย่างนั้นมันไม่มีรอบอย่างนั้นน่ะ มันก็ยิ่งหนักไปเรื่อยยิ่งไม่ มัดแน่นไปเรื่อยอันนั้นน่ะ อ่ายิ่งอยากได้อยากเอาอยากดีน่ะ อ่าเพราะว่าสัญญามันจะไปอย่างนั้นมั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 นเฮมันฮาในการอ่านนั่นน่ะ แต่การปฏิบัติเนี่ยมันเหนื่อยมันเบื่อหน่ายมัน เอ่อ มันจืดชืด ไม่มีใครเอาไม่มีใครทำหรอก เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แล้วก็อยากได้อยากได้ไอ้ความไม่ไม่ทุกข์น่ะคือจะแก้แก้ทุกข์น่ะ มันก็แก้ไม่ได้เพราะว่าเราไปทำแต่ตรงข้าม เนี่ยสมุทัยเนี่ยเป็นตัวตัวทำให้เกิดเหตุเนี่ยคือมาจากความคิด ความคิดที่มีโลภโกรธหลงเนี่ยนะมันมีโลภโกรธหลงนะความคิด จริงๆแล้วความคิดเป็นของธรรมชาตินะความคิดกับลมหายใจเนี่ยความคิดเนี่ยเป็นเรื่องของใจลมหายใจเรื่องของกายมันก็จะทำงานของมันโดยอัตโนมัติอยู่อย่างนี้ มันไม่มีพิษมีภัยความคิดเนี่ยแต่เมื่อไหร่มันมีโลภโกรธหลงเข้ามาเนี่ยมันมี เช่นเราคิดหิวข้าวอย่างเงี้ยเนี่ยเราคิดหิวข้าวปุ๊บเราก็ไปหาข้าวหาถ้วยหาชามตักข้าวมาหาแกง หากับข้าวมายกมาจากตู้ก็มานั่งกินกินแล้วก็อิ่มเนี่ยมันไม่มีพิษเลย นี่คือความคิด ธรรมชาติเพราะว่ามันมีกายกายมันจะกระตุ้นเขาเรียกว่า ตัวระลึกตัวสัญญาตัวตัวเตือนน่ะเตือนขึ้นมาปุ๊บมันก็คิดต่อต่อว่ากินยังไง เนี่ยก็หามากินก็เรียบร้อย แต่ถ้าเมื่อไหร่มันมีโลภโกรธหลงมันไม่เป็นอย่างนั้นมันบีบคั้นบีบเค้นเอา ต้องให้ทำอย่างนั้นทำตามที่มันมันจะเอานั่นน่ะ อ่าอย่างเช่นมันอยากจะได้รถคันงามๆอย่างเงี้ย มันก็จะบีบบังคับให้ไปหาเงินให้ไปหากู้ให้ ไปหาจำนองจำนำอะไรมาจนมันได้เลยนะ นี่แหละมันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้น เราก็จะรู้ความคิดไอ้ตรงเนี้ย ทีนี้มันรู้ไม่ได้ถ้าว่าปฏิบัติเนี่ยไปนั่งคิดนั่งอ่านอยู่เนี่ยถึงจะไปท่องปฏิบัติ ให้มันได้เท่าไหร่เนี่ยมันก็ไม่เกิดประโยชน์เพราะนั้นมันเป็นคำพูด อ่ามันออกจากทุกข์ไม่ได้ มันจะต้องปฏิบัติเนี่ยอ่าการจะรู้อริยสัจเนี่ย อริยสัจสี่ไม่ใช่รู้แค่ชื่อมันว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคแล้วก็รู้แล้วอย่างนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้เป็นชื่อของมันเราต้องรู้สภาวะ สภาวะของของจิตนั้นน่ะจิตที่ว่าอริยสัจน่ะ อริยสัจคือความจริง ความจริงของจิตน่ะเป็นยังไงความจริงอันนั้นน่ะอ่าที่มันตรัสรู้ที่มันรู้ได้เนี่ย เป็นยังไงเนี่ยนั่นแหละตัวนั้นน่ะมันรู้ตรงไหน อ่ามันอยู่ที่นิโรธนิโรธก็เป็นชื่อมันเนี่ยนิโรธเนี่ยนิโรธแปลว่าดับ เนี่ยมันดับยังไงน่ะเนี่ย ทีนี้เราต้องรู้ต้นตอกำเนิดของมันเนี่ยมันเกิดมาจากไหนระดับยังไง อ่า คือมันเกิดมันเกิดมาจากสังขารขันธ์ก็ก็ขันธ์ห้าที่หลวงพ่อได้เทศน์ไปเทศที่แล้วมันสำคัญมาก เนี่ยมันเกิดที่สังขารขันธ์ก็ความคิดเนี่ยเราไม่เห็นความคิดมันเข้าไป เข้าไปความคิดแล้วก็ไปปรุงแต่งนะเป็นความคิดที่มีโลภโกรธหลงอยู่นะเป็นปัจจุบันฝ่ายเกิดเนี่ยเนี่ยเป็นสมุทัยเนี่ยตัวเหตุ อ่าเมื่อเมื่อเกิดเหตุแล้วมันก็มีผลส่งผลมา มาเป็นวิบากอ่าวิบากวิบากเนี่ยคือผลของมันเวทนาเนี่ยที่ที่มาเป็นเวทนาเนี่ย อ่า เรียกว่าทุกข์เนี่ยเนี่ยเนี่ยสมุทัยทุกข์เนี่ย ทีนี้ตัวตัวดับเนี่ยมันเรียกว่านิโรธนิโรธเนี่ยเป็นชื่อมัน แต่มันดับที่ตัวสัญญาขันธ์ ตัวสัญญาที่เป็นสัญญาธรรมชาติ มันอยู่ในสัญญาขันธ์นั่นแหละเราจะต้องปฏิบัติ ปฏิบัติโดยผ่านกายเนี่ยจนไปถึงใจ คือเราเดินจงกรมหรือนั่ง สมาธิที่เป็นการสร้างจังหวะการเคลื่อนไหว คือให้มันผ่านเข้าไปในรูปเนี่ย ถ้าเราไปนั่ง ตีตึกไปนั่งบริกรรมอยู่เนี่ยมันได้แค่จิตแต่สังขารระงับเท่านั้น มันยังไม่ได้อะไรเลยมันได้แค่ความพร้อม ความพร้อมเตรียมที่ทำงานเท่านั้นเอง มันยังไม่ลงมือทำงาน แต่ถ้าเราเดินจงกรมเนี่ยหรือนั่งสมาธิแบบเคลื่อนไหวเนี่ย มันได้ทำงานเลยแล้วมันจะผ่านเข้าไปในรูปนั้นน่ะ โดยสัญญาเนี่ยมันจะจำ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 จนมันเป็นเอง เหมือนเราขับรถเนี่ยขับรถตอนแรกๆเราขับไม่ได้ แต่เราขับเรื่อยๆพยายามขับเรื่อยๆ ขับเป็นปี เป็นสองปีสามปีแล้วก็ขับเข้ากรุงเทพได้ เนี่ยคำว่าขับได้เนี่ยไม่ใช่ว่าขับได้แค่เลื่อนรถออกได้นะ คือมันต้องขับแล้วใช้งานได้ไปไหนได้ทำอะไรได้ ตามงานตามหน้าที่นั้นๆน่ะเนี่ยเนี่ยขับรถ เพราะนั้นเราจะต้อง ใช้ตัวสัญญาเนี่ยจำ จำการเดินความรู้สึกไม่ต้องว่าอะไรไม่ต้องบ่นอะไรไม่ต้องไปขวางกั้นมัน ไปท่องอะไรก็ขวางทางนั้นมีความคิด คิดในใจน่ะนะคิดเนี่ยเรียกว่าความคิดในใจเช่นพุทโธอรหังอ่า สัมมาอรหังพุทหนอพองหนอเกสาโลมานะขาสันตาโจเนี่ยก็คิดคิดในใจ มันก็ขวางมันแค่ทำให้จิตระงับจิตแต่สังขารระงับเพราะจิตคนมันจะฟุ้งไปทุกที่ทุกทาง ระงับเข้ามาพร้อมใช้งานนี่เราทำงานแล้วเนี่ยเราไม่ต้องไประงับอะไรเลยมันมันมีอยู่แล้วในนี้ มีอยู่แล้วในสัญญาเนี่ยในสติเนี่ย เนี่ยตัวนี้เราเรียกว่าสติเนี่ยสติตัวจริงเนี่ยมันยังไม่มีหรอกคนถ้าไม่ปฏิบัติยังไม่ถึงน่ะ มันมีสติของการห้าเขาเรียกว่าสัญชาตญาณน่ะมันมีมันมีตัวนั้นน่ะ มันมีมีทุกคนหมูหมากาไก่มันก็มีคนก็มีมีเหมือนกันเอาตัวรอดจากให้ตัวเองอยู่สุขสบายเนี่ยให้ร่ำให้รวยมันมีมันทำได้หมดทำงานหน้าที่ถูกต้องวิศวกรก็ มีสติมากเวลางานที่มันต้องใช้ความคิดมากมันต้องใช้การ ทำ ความเค้นความเครียดของตึกของ เหล็กของปูนอย่างเงี้ยนะมันต้องใช้ตรงนี้ เนี่ยเราเราต้องใช้สัญญาตัวเนี้ยในการจำตัวนี้รอบมันเนี่ยมันต้องมากมากพอที่ที่มันจะเป็นเนี่ยเหมือนเราขับรถเป็นเนี่ยมันต้องใช้เวลาจริงๆที่ขับรถเข้ากรุงเทพได้เนี่ย อ่าอาจจะสองปีสามปีด้วยซ้ำ ถึงจะขับรถเข้ากรุงเทพได้เข้าเมืองใหญ่ๆได้นี่เป็นอย่างนี้ นั่นมันเป็นเป็นมาจากการผ่านกาย ถ้าไปนั่งอ่านเอาเรียนเอาอยู่ในห้องขับรถเนี่ยเรียนขับรถอยู่ในห้องเนี่ย มันไม่เป็นเนี่ยมันก็เราไปนั่งอ่านหนังสืออยู่เนี่ยอ่านอยู่ตำราเนี่ยจะให้มันเป็นมันจะเป็นได้ยังไงเพราะมันไม่ผ่านกาย มันต้องผ่านกายทางเดียวผ่านกายทางเดียวเนี่ยมันจึงแก้ทุกข์ได้ เพราะนั้นมันไม่มีใครทำเลยก็ไป ผู้สอนก็ยังไม่ถึงทำ ก็เอากิเลสตัวเองมาสอนก็สอนไปตามหนังสือนั่นแหละ ก็ยกมาทั้งรุ่นมันน่ะตำราน่ะนะก็มาทุ่มใส่กัน ก็หนักหัวอยู่นั่นน่ะเนี่ยมันก็จะได้อะไร มันก็ได้แต่ความยุ่งเหยิงน่ะมันจะแก้ทุกข์ได้ไง แต่จะแก้ทุกข์มันแก้ไม่ได้แบบนั้น หรือจะรู้มรรคแปดมันก็รู้แต่ชื่อมรรคอีก อ่าไปไล่หาแขนหาขามัน มันก็ได้แค่นั้นแตกออกไปมรรคนั้นมีมีกี่ เอ่อมีกี่อย่างกี่อย่างก็ไล่ไปอ่าสัมมาสติมีอะไรบ้างก็ไล่ไปมีทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค สัมมาสังกัปปะมีอะไรบ้างอ่า ดำริออกจากกามดำริไม่ทำร้ายดำริไม่เบียดเบียนมันก็ชื่อมันแขนขากาไก่เนี่ยมันก็มีแบบเนี้ย เพราะนั้นเราเราจะต้อง รู้จริงๆเนี่ยต้องทำจนมันรู้รู้เกิดจากสัญญา สัญญาธรรมชาติมันเกิดคือความเป็นเองไอ้ความเป็นเองนี่แหละเรียกว่าพุทธะหรือเรียกว่าตถาคตเนี่ยเนี่ยพระพุทธองค์ก็บอกว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรมเนี่ย เห็นธรรมก็คือเห็นใจตัวเองเนี่ยเห็นใจตัวเองเนี่ยเพราะก่อนจะเห็นใจได้ต้องผ่านกาย ก็ต้องเห็นกายก่อนระบบกายที่มันเป็นอัตโนมัติอยู่เช่นหายใจกระพริบตาอ้าปากกลืนน้ำลายหายใจเนี่ยเนี่ยมันเป็นอยู่เนี่ยหรือหัวใจมันเต้นอยู่ตลอดเวลาเนี่ย เราได้ยินไหมเราเราหายใจเองได้ไหม เรารู้ไหมเราไม่รู้แต่รู้ว่าเมื่อกำหนดกำหนดมันใช้วิญญาณวิญญาณขันธ์ไปไปเพ่งดูมันถึงจะรู้อันนี้ไม่ต้องรู้อัตโนมัติเลยถ้าปฏิบัติถึงแล้วรอบมันได้แล้วเนี่ย มันหายใจเองมันอยู่กระพริบกระพริบตาเองรู้ทุกครั้ง หัวใจเต้นจังหวะ แรงสม่ำเสมอรู้ทุกรู้ตลอดเลยมันรู้จากกายมันไม่รู้จากหู มันรู้ในกายเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เนี่ยเรียกว่ารู้กายเมื่อรู้กายที่เป็นของหยาบได้มันถึงจะไปรู้ความคิดได้เพราะความคิดนั้นเป็นของละเอียดเป็นนาม มันไม่มีตัวมีตนสัมผัสแต่ต้องไม่ได้แต่มันมีนั่นเรียกว่าใจ เพราะฉะนั้นเมื่อเข้าถึงตรงนี้แล้วก็ผ่านเวลาไปอีกไม่มากก็จะ ถึงรู้รู้ความคิดเนี่ยไปเห็นความคิดเห็นใจตัวเองได้นี่แหละเห็นธรรมเห็นธรรมก็จบกิจเนี่ยหมดหมดเรื่องตรงนี้พรหมจรรย์อยู่จบตรงนี้ อ่าเพราะฉะนั้นเราต้องปฏิบัติจนมันเข้าไปถึงตรงนี้เนี่ยก็ที่โลดนี่แหละมันต้องมรรคเนี่ยมรรคก็คือการปฏิบัติเนี่ยนี่แหละคืออริยสัจสี่เนี่ยคือปฏิบัติก็คือปฏิบัติการผ่านเข้าไปทางกายหลวงพ่อจะเน้นเลยผ่านเข้าไปทางกายนะ อ่าไม่ได้ไปนั่งอ่านหนังสืออยู่นะเหมือนไปนั่งอ่านขับรถจนขับไม่เป็น มันต้องออกมาขับรถเนี่ยมันกันเอาง่ายๆเนี่ยให้เห็นเลยเนี่ย เพราะนั้นเนี่ย อ่ามันชอบเถียง ชอบเถียงเพราะว่าอ่านมากมันรู้มากมานะมันมาก อ่าไหว้ใครไม่ลงแล้วก็ว่าตัวเองรู้มันเป็นอย่างนี้อันนี้แหละมันจะมืดหน้าไปเรื่อยนะมืดบอดไปเรื่อยเนี่ยมืดสนิทเลยทีเนี้ย มันเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้น การจะออกจากทุกข์ได้เนี่ยต้องรู้อริยสัจสี่ และในอริยสัจสี่นั้นแหละมันมีมรรคอยู่มรรคคือการปฏิบัติแล้วมันมาออกตัวที่สัญญาธรรมชาติเนี่ยคือความเป็นเองเนี่ยมาออกตรงนี้ อ่าพุทธะจะเกิดตรงนี้ ตถาคตจะเกิดตรงนี้ ตถาคตคือธรรมชาติที่มันเป็นเอง มันเป็นของมันเองเป็นยังไงล่ะอิสระอิสระจากโลภโกรธหลงมันไล่เลยไล่อิสระเลยมันไม่มีอะไรมาบีบ บีบคั้นได้แล้วทีเนี้ยเนี่ยว่าอิสระเนี่ยนี่คือตถาคตเกิดแล้วเนี่ยเกิดอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นเราเนี่ยเห็นอย่างนี้ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราเนี่ยเห็นอย่างนี้ ไม่ใช่ไปเห็นพระพุทธเจ้าสิทธัตถะ เอออันนั้นมันตำรา มันตำราเราเราฟังให้ดีๆพระพุทธองค์ก็บอกอยู่ว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา ก็มันอยู่ในเราเนี่ยตถาคตก็อยู่ในเราเนี่ยเราต้องเห็นตรงนี้เราถึงจะไม่เห็น เพราะนั้น การจะ แก้ทุกข์ได้เนี่ย จะต้อง รู้อริยสัจสี่ อ่านี่เน้นเลย วันนี้เอวัง